สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ วันนี้เช้าวัน เช้าวันที่สองครับเช้าวันที่สองของเดือนมีนาคม ก็เมื่อวานก็แสดงขอแสดงความยินดี กับทุกๆท่านนะครับ ที่มีโชคมีลาภ นะครับ ได้ เงินเทวดานะครับได้เงินเทวดา เอาไป แบ่งเบาภาระเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็เพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความบันเทิง พอได้ฟังพอได้ลุ้นเนาะพอได้ลุ้นสำหรับคนไทย ในเรื่องของการ เสี่ยงโชคนะครับ ถ้าเอามาเป็นการเสี่ยงโชคก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นการลงทุนนี่ก็พอจะมีหวัง เมื่อวานนี้ก็ทางทราบข่าวจากทางวัดกุดแห่นะครับ ก็ไม่เข้านะครับหวยไม่เข้า ก็เป็นไปตามนั้นนะครับเป็นไปตามนั้นไม่มีอะไร แน่นอนนะครับเพราะไม่มีใครจะรู้ล่วงหน้านะครับ ก็ว่ากันไปครับว่ากันไป ด้วยพลังศรัทธาด้วยความเชื่อเนาะด้วยความหวัง แต่ว่ามันก็จะสะท้อนสะท้อนให้เห็นสังคมไทยอยู่อย่างหนึ่งว่ามันเป็นความหวัง ด้วยภาวะเศรษฐกิจโควิดต่างๆ หาเงินก็ลำบากทำอะไรก็ลำบาก นะครับทั้งเกษตรทั้งอะไรก็ กระทบกันไปหมดนะครับ วันทางออกทางเลือกอีกอันหนึ่งก็ ก็เลยเห็นเป็นปรากฏการณ์นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับปรากฏการณ์เอาก็ว่ากันไปก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วน ในช่องของพวกเรานะครับก็ ก็เข้าอีกนะ <laughs> วันนี้นะ เอาเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความบันเทิงอย่าไปซีเรียสนะครับ เดี๋ยวก็จะลงให้กันไปอีกนะครับมีคิด เพื่อนๆบอกว่าให้ให้ทำอีกช่องหนึ่งซะ ก็กำลังดูก่อนนะครับไม่รู้จะมีเวลาหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับวันนี้มา พูดคุยทบทวนกันในเรื่องของเนื้อก็ยังมีสมาชิก เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะที่เพิ่งเข้ามาก็ดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้กระแสหลวงปู่ทิมก็ยัง ติดชาร์จอยู่นะครับส่งภาพส่งอะไรมาให้ดู ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับแต่ขอ ขอบอกก่อนว่าไม่ไม่ใช่ เป็นผู้รู้นะครับไม่ใช่เป็นผู้รู้อะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่า พอที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ศึกษากันมาบ้างเท่านั้นเองนะครับพอที่จะเห็นพอที่จะเปรียบเทียบเรียบเคียงได้ ไม่บังอาจไปเป็น ครูบาอาจารย์อะไรที่จะมาชี้ฟันธงอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมทั้งหมดนะครับ อย่างวันนี้นะครับอย่างวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็ถามเรื่อง พอดี ทั้งพิมพ์เนี่ยทั้งพิมพ์ ทั้งเนื้อเนี่ยก็จะยังไงนะครับ พิมพ์นะมันไม่มี ไม่ไม่หมดนะครับพิมพ์ครับมันมีมันมีเยอะนะครับพิมพ์มีเยอะจริงๆนะครับ มันไม่ใช่ว่ามี หนึ่งพิมพ์สองพิมพ์แล้วก็จบเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันมีบล็อก ไม้บล็อก เหล็กบล็อกหินมีดโกนบล็อกทองเหลืองบล็อก อะไรต่างๆไม้ตะเคียนอะไรต่างๆเยอะแยะไม้มงคลนะครับแล้วก็ยังมี เป็นดินก็มีนะ เป็นช่างชาวบ้านทั้ง ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันมันเยอะมันเยอะมันเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูควบคู่กันไปทั้ง ทั้ง พิมพ์ทรงแล้วก็เนื้อนะครับ จนกระทั่งมาถึงยุคสุดท้ายค่อยว่ากันอีกทีเลยยุคปลายน้ำนะครับตัวนั้นเขาจะได้เป็น แม่แบบที่เป็นมาตรฐานแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เห็นดู ดูอะไรต่างๆได้เห็น อยู่นะครับว่าเป็น พิมพ์อะไรยังไงนะครับ แต่ยุคต้นๆเนี่ยมันดูไม่ได้นะครับดูไม่ได้ ไม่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 มีใครได้สร้างบล็อกแล้วก็เก็บไว้ให้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องดูเนื้อดูอะไรต่างๆประกอบนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับหลายคนก็ศรัทธาก็เก็บไว้บูชาก็ไม่เป็นไรนะครับ สำคัญที่พุทธคุณเท่านั้นแหละนะ สำคัญที่พุทธคุณ โอเคนะครับเดี๋ยว วันนี้นะครับวันนี้ก็มาดูเนื้อเนื้อเก่าๆนะครับเนื้อเก่าๆแล้วก็มันจะเชื่อมโยงนั่นแหละเชื่อมโยงมายุคแต่ละยุคนะครับ อันนี้ผมให้เคยให้ดูแล้วถ้าใครไปดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นสภาพ แล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ทั้งในตัวผงพายก็ดีผงผงโสรสหรือ อ ผงพุทธคุณอะไรต่างๆที่เอามาทำมาสร้าง นะครับ จนกระทั่งมาถึงยุคข้าวเหนียวเนี่ยก็จะเห็น นะครับเห็นความแตกต่างเห็นพัฒนาการ อย่างองค์นี้นะครับพระยุคต้นเนี่ยจะหนาๆแบบนี้ ยุคเก่าๆจะหนาๆไม่มี มัน เพราะว่าบางทีมันก็มีปั๊มกด ทีละด้านนะด้านหน้าก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งก็กดด้านหลังก็เอามากด ประกบอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางทีก็จะเห็นพระเป็นสองชั้น คำว่าสองชั้นด้านข้างเห็นไหม ด้านข้างแบบนี้มันก็จะมีเป็นสองชั้น นะ เพราะว่ากดหน้าทีหนึ่งกดหลังทีหนึ่งก็มีนะครับเห็นเยอะอยู่นะเห็นเยอะอยู่นะครับ เห็นเยอะอยู่ นะ หรือเป็นหนาบ้างบางบ้างก็แล้วแต่นะครับ ตั้งแต่ที่ยังไม่มีพิมพ์อะไรเลยไม่มีไม่มียัน นะ ที่ไม่มียันอะไรเลยแบบนี้นะที่ไม่มียันเลยนะครับ เป็นหลังเรียบๆนะครับ นะ ยุคต้นๆเนี่ยเป็นหลังเรียบๆไม่มีอะไรเลยก็ต้องแล้วก็มียันสำเร็จออกมาเป็นยันกดยัน ประทับยันอะไรต่างๆนะครับตามนั้นแหละ ที่เคยลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นบางทีก็ก็ต้องดูนิดนึงนะครับ เนี่ยอันนี้ผมผมผมก็เก็บไว้พอได้เป็นกรณีศึกษานะครับเกลี้ยงหมดแล้วล่ะ ใครที่ได้ไปก็เก็บไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับชุดเบญจภาคี รวมทั้งสายแร่อะไรต่างๆเนี่ยมันดูเป็นองค์ประกอบหมดนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยสายแร่ทั้งหมดเลยนะครับสายแร่เนี่ย สายแร่แล้วก็บอลฝุ่นบอลวานิชบอลอะไรต่างๆบอลเปียกบอลแห้งตามแล้วแต่จะเรียกนะครับ ที่จะทาในองค์พระนะครับ มันดูเป็นองค์ประกอบกันได้หมดนะครับ ทุกพิมพ์ทุกพิมพ์ นะทุกพิมพ์สามารถ ดูประกอบกันได้หมดนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันเช้าๆนะครับเช้าๆสบายๆนะครับ เดี๋ยวจะ ห่างหายกันไปนะครับเพราะมีเวลาผมก็ รบกวนเพื่อนๆเนาะ เอามาลงให้กันชมอย่างเช่นหนุมานอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ เกลี้ยงไปแล้วนะครับเห็นไหมครับนะดู ลักษณะการกดเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นกดสอง สองชั้นสองครั้งอย่างนี้แหละหลังอันหนึ่ง เพื่อให้มันหนาเพื่อให้มันมั่นคงเพื่อให้เพราะว่าฐานตัวนี้หนุมานตัวนี้ก็ไปฝัง อยู่ในพระขุนแผนด้วยครับ เดี๋ยวจะได้ดูขยายเนื้อเอาให้ให้ดูก่อนนะคุยกันไปพลางๆก่อนนะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ปิดตายันยุ่งเนี่ย เห็นไหมครับ หลวงปู่ท่านล้อพิมพ์เราก็รู้แล้วนะครับว่าล้อพิมพ์ไปเอาพิมพ์ จากครูบาอาจารย์ท่านมาสร้างมาทำก็เยอะมากมาย นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งดูดูดูบอลนะฮะ ดูบอลยุคนี้มันก็จะมีแร่นะครับเป็นพลอย เพชรหน้าทั่งบ้างพลอยบ้างนะครับ นี่เริ่มมันจะเป็นยุคกันอยู่นะยุคพลอยยุคอะไรต่างๆนะครับยุคหลังเรียบแล้วก็ยุคมาฝังตะปู นะฝังตะปูเสก ก็มาตะกรุด ลวดไฟลวดไฟอย่างเงี้ยสายไฟลวดไฟฝังมีหมดแล้วครับ นี่นี่อันนี้อันนี้ไม่รู้ผมเคยลงหรือเปล่า เคยลงอยู่นะนานแล้วครับ นี่คงไม่บอกก็ต้องรู้นะว่าพิมพ์ของของของเกจิท่านใดนะครับ อันนี้ก็มีนะครับสำคัญที่เนื้อแล้วก็ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ พระ โบสถ์นะครับพระในโบสถ์พระประธานในโบสถ์ไม้นะครับ ส่วนฝังมันก็จะมีหลากหลายฝังเนี่ย อันนี้เนื้อดูดิเนื้อเป็นก้นนูนๆเลยครับกดธรรมชาติ ยุคเปลี่ยนถ่ายก็มองให้เห็นนะครับยุคเปลี่ยนถ่ายจากอะไรอ่ะ จากยุคผงพายกุมารมาเป็นยุค เนื้อข้าวเหนียวอะไรพวกนี้นะครับ ยุคดินนะครับเนื้อดิน สองพันห้าร้อย หก นะครับมายุคเนื้อดินก็ก็เห็นนะครับมันก็ก็ดูได้อยู่ ครับหนาๆอย่างเงี้ยนะครับ ไฟแล้วก็ไหนนะมันมีองค์องค์ที่ฝังพิเศษนะนี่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  ฝังไม้กุ๊กกุ๊กนะครับไม้กุ๊กไก่ ที่เวลาตัวผู้เขา เรียกหาตัวเมียเนาะเขาก็จะกุ๊ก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 แล้วก็จิกไม้ ตัวเมียก็จะวิ่งมา ถือว่าเป็นเมตตามหานิยมนะครับ เขาก็จะเอาไม้ตัวนี้มามาฝังข้างหลังรวมทั้งมีธูปก้านธูป แล้วแต่ครับ อันนี้ก็จะมายุคหนึ่งแต่ยังเห็นร่องรอยของ มวลสารยังเห็นร่องรอยของมวลสารรวมทั้งบอลนะครับ เชื่อมโยงกันแล้วก็มาถึงยุคนี้แหละมาถึงยุคนี้ พวกว่านพวกอะไรเริ่มมาแล้วนะครับพวกว่านแล้วก็มีพลอย ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ ตอนพิมพ์ส่งเรื่องยันผมก็เคยพูดแล้วล่ะเอามาเป็นองค์ประกอบได้หมดนะครับมันไม่จบทีเดียว เนี่ยอย่างนี้นะครับ นะใช้ดีครับใช้ดีพุทธคุณสูงครับก็เอาไว้เป็นกรณีศึกษาผมก็เก็บไว้บ้างนะครับเก็บไว้บ้าง รวมทั้งมาอีกยุคหนึ่งที่เป็นเนื้อเทียนนะครับเนื้อเทียนชัยแบบเนี้ย เล็กๆอย่างเงี้ยอันนี้หายากนะครับหมดแล้วครับไม่มีเหลือแล้วเนี่ยตามหาอยู่ ตามบ้านผู้เฒ่าผู้แก่แถว ระยองจันทร์ชลบุรี แทบจะไม่มีแล้วแทบจะไม่เจอแล้วครับตัวนี้ อันนี้เป็นเนื้อเทียนนะครับเนื้อเทียนชัยนะ เนื้อเทียนชัยก็จะมีมาในยุคเก่าๆยุคเก่าๆยุคแรกๆนะครับ แล้วก็พัฒนาการมาเป็นยุคใหม่นี่แหละ ยุคใหม่หลังจากที่แบบ แบบเขานิ่งแบบเขาสวยแล้วก็ มีตำราโบราณที่เขามีไว้ก็คนสมัยต่อมาก็มาทำ นะให้เป็นเนื้อเทียนชัยนะครับ มันก็เป็นเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ได้อยู่เนาะ อันนี้อันนี้เป็นกิ่งนะครับเนื้อเทียนชัยนะครับนี่ เนื้อเทียนชัย เนื้อเทียนชัยก็จะออกขาวออกเขียวนะครับแล้วแต่สภาพ นะครับ ก็เอาแบบกิ่งนี้แหละมาทำนะครับแบบกิ่งมามาทำแต่ใช้มวลสารเป็นเนื้อเทียน นะครับ เนี่ยกิ่งชินบัญชรเนี่ยเห็นไหมครับเนื้อ อันนี้นี่สุดอลังการนะผมเก็บไว้แค่สององค์ นะใครที่ที่ที่ทางไหนได้ไปทาง ราชบุรีนะ พี่อภิสิทธิ์ได้ไปก็เก็บไว้ดีๆนะพี่นะ ผมเคยได้มาพอสมควรหลายปีนะครับตอนนี้ เดี๋ยวดูเนื้อนี่ดูไม่จืดนะครับสวยมากนะครับฝังตะกรุดทองคำ เนื้อเหล่านี้มันอิงกันได้หมดนะครับอิงกันได้หมดเห็นไหมครับอันนี้สวยอันนี้ยิ่งสวยที่เคยบอกว่าเหมือนกับ ไหมอะไรไหมฟ้าที่เขาอบอุ้ม ห่อหุ้มร่างกายไว้อยู่นะครับเหมือนกับเข้าสมาธิ ของหนังจีนนะภาพยนตร์จีน อันนี้นะครับ มีหลายวันนะเหลือเกินนะครับองค์นี้พระองค์นี้นะครับเพื่อนๆ นะ เวลาหน้าหนาวอากาศชื้นๆเย็นๆเขาก็จะเป็นอีกสภาพหนึ่งท่านจะเป็นอีกสภาพหนึ่งนะครับตอนนี้ก็แห้งหุบเข้าไปสวยเดี๋ยวจะส่องดูยิ่งจะสวยนะครับ กะว่าจะไปเลี่ยม หุ้มจีวรให้ท่านอยู่ นะครับเนี่ยองค์นี้จะไปหุ้มจีวรให้ท่านอยู่ นะครับ วันนี้คุยสัพเพเหระนะครับจนกระทั่งมาอีกช่วงหนึ่งที่ที่บล็อกสวยนะครับนี่นี่นี่ก็มายุคสิบห้าแล้วยังเห็นบอลเห็น สภาพว่านอะไรผุดขึ้นมาเต็มอยู่นะ เนี่ยก็เห็นร่องรอย การสร้างพระอยู่นะครับ ตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้แหละนะครับในเรียบไม่ใช่บล็อกโรงงาน โอเคนะครับก็นอกจากนี้มันยังมีอื่นๆอีกนะครับที่ไม่มีบอลอย่างเงี้ย มีน้อยอย่างเงี้ยนะครับด้านหน้ามีด้านหลังติดมั่งไม่ติดมั่งเพราะอย่างที่รู้ว่า บางทีเขาก็เอามาทาบางทีก็อยู่ในบล็อกนะครับ อันนี้ให้เห็นภาพกว้างๆนะ ยังไม่ได้ขยายนะครับก็จะเพื่อนๆที่ถามมาว่าเนื้อดูยังไงอะไรไง เบื้องต้นนะไม่ใช่ปูนเอาอย่างนี้นะฮะเบื้องต้นก็อย่าเป็นปูนก็แล้วกัน เบื้องต้นอย่าเป็นปูนก็แล้วกันนะครับเป็นปูนนี่วางเลยนะครับไม่ใช่แน่นอนนะครับ ในยุคมันไม่มีปูนนะ แล้วก็จะมาอีกอันหนึ่งที่มันมาเป็นผสมก็ค่อยค่อยจะใช่นะครับเป็นอีกยุคหนึ่งนะครับ นะครับอ่าอันนี้อันหนึ่ง บางทีกล้องเขามีอะไรอยู่ background ข้างหลังเขาจะไม่โฟกัสนะครับ นี่ นี่ก็ต้องช้าๆนิดนึงอันนี้พายคู่เห็นไหมครับเนื้อมันอิงกันหมดนะ นะเบาๆสภาพไร้น้ำหนัก แล้วก็เคยคุยกับ คุณจุงเนาะคุณจุง เรื่องของกลิ่นกลิ่นพระ กลิ่นพระบางทีมันก็มีมันก็ติดนะมันก็ติดอยู่บางทีมันก็ไม่มีดมก็ไม่มีกลิ่นบางคน มันก็มีกลิ่นนะครับก็ ก็อยู่ที่สภาพการเก็บ ถ้าเก็บไว้มิดชิดเก็บไว้อะไรอย่างนี้กลิ่นเขาก็จะยังอยู่รวมทั้งความชื้นเนี่ย แต่ถ้าเก็บไว้อีกที่หนึ่งมันก็แห้งเบาสภาพไร้น้ำหนักเบามากนะครับกลิ่นก็หาย เหมือนกับของที่ อะไรอะที่เอาไว้หน้ารถโดนแดดโดนอะไรนะรถยนต์เราแหละมันก็กลิ่นหอมเอามาให้ปรับอากาศพอนานไปกลิ่นมันก็หายเพราะสภาพอย่างนั้นนะก็ไปตามอากาศ แต่ถ้าเขาเก็บไว้ในห่อในไหในอะไรดีๆกลิ่นเขาก็คงจะอยู่ นะครับมันเป็นธรรมดาเป็นธรรมดา แต่กลิ่นก็ต้องดูด้วยว่ากลิ่นแบบไหนถ้ากลิ่นเป็นสารเคมีเรามันดูออกครับต้อง เราก็ต้องใช้วิจารณญาณเนาะ ใช้วิจารณ์ในในการ เนี่ยอย่างอย่างเช่นพวกนี้นะครับเห็นไหม ก็ย้อนขออนุญาตว่าเอามาเทียบเคียงให้เห็นนะครับอันนี้อันนี้คือสภาพเก็บอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยด้านข้างเนี่ยมันก็จะมีคราบอะไรตามของเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่ ในยุคของไอ้สีผึ้งก็ดีนะครับ พอพอพอเก็บอีกที่หนึ่งการเวลา นะครับนี่เห็นไหมครับ มันก็จะแห้งมันขอบขอบข้างหดเหี่ยวเข้าไปหมดเลยเนี่ยนะ มันมันก็เพราะฉะนั้นมันก็ ก็ดูตาม ตามสภาพครับ พิจารณาตามสภาพเห็นไหมครับ อันนี้อันนี้เหี่ยวแห้งเลยนะครับ ดำแข็งแห้งเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมเอามาเป็นหัวเชื้อหมดแล้วแหละเก่าๆคนนี้ก็เยอะนะตลับ บางคนอยากได้ตลับไปก็แบ่งไป เพราะฉะนั้นก็ ก็ยังพอเอาไว้นึกถึงพุทธคุณของหลวงปู่อยู่ครับเอามาอยู่ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเนาะวันนี้เนาะ กรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับ ว่าสภาพพระมันเป็นยังไง เนี่ยเวลาดูพิจารณาดูผิวดูอะไรดูมวลสารต่างๆนะครับมันก็ไปตามนี้แหละแต่ตามนี้ไม่ไม่ยากครับดูไม่ยากหรอกดูไม่ยาก นะครับ นี่นี่ยุคพลอยนะครับเห็นไหมครับยุคพลอยชุดเบญจภาคียุคพลอยก็จะมาแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย แต่ยังไงก็ตามมันไม่หนีกันนะครับไม่หนีกันนะครับเรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องผงพายเรื่องมวลสารไม่หนีกันยังไงก็ไม่หนีกันนะครับมันไล่ตามทันกันอยู่นะครับมองเห็นอยู่ โอเคครับ วันนี้ก็ เพราะฉะนั้นผมไปผ่าพิสูจน์มาเยอะแล้วล่ะเพื่อนๆครับ ไม่งั้นก็ไม่กล้ามาอะไรกันเนาะเนี่ยอย่างชุดเนี้ยผ่าพิสูจน์กันหมดแล้วนะ อันนี้แข็งโป๊กเป็นปูนเลยนะครับปูนพลาสเตอร์เลยนะครับแข็ง ขออนุญาตนะครับมันมันมันไม่ใช่เราไปทุบนะมันมันมันให้เห็นมัน อ่ามันมีปาฏิหาริย์ให้เห็นมันแตกมันหักมาครับ อันนี้ตะกรุดทองคำด้วยนี่ ขุนแผนนะครับแตกหักปูนนะครับเป็นปูนเอาก็ค่อยๆดูเพื่อนๆก็ค่อยๆอ่าค่อยๆศึกษาไปด้วยกันนี่แหละนะครับนี่อย่างเช่นอย่างเงี้ย นะเช่นอย่างเงี้ยเคยเอามาดูแข็งๆแบบเนี้ยนะครับมันต่างกันนะต่างกันเยอะเลยครับเนี่ย แข็งกับโป๊กเลยครับแข็งกับโป๊กแข็งมาก หล่นมือแทบจะไม่แตกเลย นะครับฝังเหรียญฝังอะไรต่างๆเนี่ย นะครับอันตรายนะอันตรายพวกเนี้ย แถวมันมันมันก็มีเก๊เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมันมีเลียนแบบพระเลียนแบบอย่าว่าเก๊เนาะเขาเลียนแบบมา หลายคนก็เอาไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกเพื่อให้ เกิดพุทธคุณก็ว่ากันไปนะครับ นี่เนี่ยคนละอย่างเลยครับนี่ นี่ หลายคนก็บอกอันนี้ไม่ใช่นะครับหนึ่งเจ็ดนี่ไม่ใช่นะครับ หนึ่งเจ็ดนี่ไม่ทันแล้วไม่ใช่แล้วเป็นเบื้องต้นนะ เนี่ยเหรียญหนึ่งเจ็ด ต้องเป็นหนึ่งห้านะครับ หรืออื่นๆนะครับ นะหลากหลาย อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับก็เอามาให้ดูว่ามันเทียบกันแล้วมันเทียบไม่ติดจับดูก็รู้นะครับกลิ่นนี่ดมดูไม่ได้เลยเป็นกลิ่นสารเคมีนะครับ โอเคนะครับก็ สำหรับที่ พูดคุยกันเข้ามานะครับพูดคุยกันเข้ามาอะไรยังไง ดูยังไงนะครับก็เบื้องต้นก็มันไม่ยากนะครับก็ค่อยๆดูพวกมวลสารนี่แหละ ดูบอลดูอะไรต่างๆเพราะพิมพ์ทรงก็ บล็อกเอาไว้ที่หลังอีกนะ มันไม่มีทำแค่หนึ่งสองสามแล้วก็จบไม่ใช่หรอกค่อยๆดูกันไปครับ รวมทั้งที่มันเป็นเกศาหลวงปู่แบบนี้นะครับ เกศามีพลอยเนี่ยมันก็เป็นยุคกันมาอยู่นะครับ มันจะยังไงนะผมจะพูดยากอยู่บางทีก็คือเวลาจับพระมาเนาะจับพระ จับพระมาดูมาจับมาส่องมันจะมีความรู้สึกว่าเออมัน มันโดนน่ะบางทีคนบางคนก็ขนลุกเลยนะบางคนมันก็ดีใช้แล้วรู้สึกดีมันถ้าเป็นสีผึ้งกลิ่นหอมจับใจอะไรเงี้ยแสดงว่ามันมันสื่อถึงกันอยู่สื่อถึงใจอยู่ บางคนเห็นภาพเฉยๆก็อยากได้อะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนั้นแหละเนาะ ในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเรานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันดูดูได้หมด โอเคนะครับเช้านี้ครับพูดคุยกันเดี๋ยวจะขยายให้ดูเนื้อไปนะครับเรื่อยๆอีกสักหน่อยนะครับสัก สามสองสามนาทีนะครับโอเคนะครับก็ เดี๋ยวมีโอกาสก็ค่อยพูดคุยกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามา มันลงไม่หมดหรอกครับลงไม่หมด แม้กระทั่งที่ผมใส่ใส่อันนี้ไว้เนี่ยอันนี้ของหลวงปู่หมดนั้นนี่นะ เนี่ยเป็นเนื้อที่น่าศึกษาน่าติดตามหมดเลยเนี่ยพวกนี้นะครับผมก็ เก็บไว้อยู่นะครับไม่งั้นไม่งั้นหายหมดศึกษาไม่ได้พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง ตกขบวน นะเนี่ยพวกนี้ของหลวงปู่ นะอย่างดีเลยนะครับเนี่ย เอาก็เอาไว้เป็นกรณีศึกษาอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ว่ากันใหม่รวมทั้งอื่นๆนะครับก็มีอะไรก็พูดคุยกันเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวขยายภาพให้ดูกันนะครับ วันนี้ปิดตานี่นะครับ แสงมันจะอาจจะมีปัญหานิดหน่อยเนาะแสงไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า ไม่รู้ชัดหรือเปล่าครับเอาดูตามนี้ดูตามนี้ครับ แสงเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะบางที นี่นะครับ สังเกตสายแร่สังเกตบอลนะครับเขาจะฝังซึมลงไปเนื้อนะครับเนื้อพระองค์พระ อันนี้ยกพลอยนะครับ เห็นไหมครับสวยงามเสน่ห์สุดๆนะครับสุดๆเดี๋ยวส่องดูให้ดูนิดนึงอะไรเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ เขาจะฝังอยู่อย่างนี้แหละครับมันก็เป็นเสน่ห์ตามซอกตามอะไรอย่างนี้ เก๋ทำยากแน่นอนครับทำไม่ได้หรอกแบบนี้สภาพแบบนี้ทำยากครับ อ่าครับตรงนี้นะ ดูไปไปดูเพลินๆครับดูเพลินๆครับ สบายๆนะครับวันนี้ไม่มีเสียงหมาหอนครับวันนี้ <laughs> เมื่อวานหมาหอน ผมก็บอกหลวงปู่ทุกครั้งแหละมาบอกพ่อพายแม่บัวแม่ส้มแม่นมทั้งห้าบอกตลอดนะครับ ไม่ใช่สีผึ้งนะครับเขียวๆนะ เขาเป็นคราบประหลอดเป็นน้ำว่านนะครับ เนี่ยนะครับ มันธรรมชาติก็คือธรรมชาติแหละมันเป็นอื่นไม่ได้นะครับ ดูง่าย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 เอาจริงๆแล้วดูง่ายครับเพื่อนๆ นะ โอเคเดี๋ยวดูดูดูไปอีกมาดูเทียนเนื้อเทียนชัย นี่เนื้อเทียนเนื้อเทียน นี่ครับเขียวๆเห็นไหมครับดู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 สายแร่ดูบอลนะครับติดติด มันซึมเข้าไปเป็นอันเดียวหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้แหละเอา เดี๋ยวจะได้ดูองค์อื่นองค์นี้ก็ผมก็ว่าจะไป หุ้มจีวรให้ท่านอยู่เหมือนกันนะครับองค์นี้ ขุนแผนสากหักครับ เพราะสากหักเขาเขียนข้างหลังนี่ครับสากหักเนี่ยครับ สากหักครับเขียนข้างหลังตะกรุดก็เก่าเก่าเก่ามากเลยครับ เก่ามาก นี่ครับ ดูเนื้อดูเนื้อครับหมดคำอธิบายแบบนี้ เจอแบบนี้เก็บไว้ก่อนนะครับท่านที่ไม่รู้นะเก็บไว้ก่อนนะครับดูนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปใช้พันเท่าขยายนะครับเอาขนาดแค่นี้ก็ ก็งดงามแล้วนะครับ ดูความสีเหลืองๆมันมีน้ำว่านมีอะไรองค์นี้ยิ่งสวยนะครับด้านข้างนั่นอะไรเป็นเนื้อเดียวกัน บางทีผมไปเห็นนะนี่เห็นไหมครับ บางทีไปเห็นนะครับก็ทำหลอกมา ทำหลอกเอาเฉพาะด้านหน้าสวยๆมาสวยงามพอไปดูด้านข้างดู ด้านหลังนี่คนละเรื่องเลยนะครับเป็นพระคนละองค์เลย คือทำเก่าอ่ะพูดถึงว่าทำเก่าออกมา เห็นไหมครับนอกนี้ยังมีปฐวีธาตุที่เคยนำเรียนแล้วนะ พระหลวงปู่ไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับเห็นไหมครับสวยจริงๆนะ ดูไม่หมดวันนี้อ้าวก็เอามาให้เห็นประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับอีกสองนาทีอีกสองนาทีนะครับ นี่พายคู่นะครับ มาดูพวกนี้ที่เก็บไว้หน่อยนะครับ ชุดเบญจภาคี ขุนแผนผงสุพรรณซุ้มกอพระรอดนะครับ เห็นไหมครับนี่ไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับ สุดๆนะ รวมทั้งพวกนี้ปิดตาดูไปแล้วสององค์คนละอันอันนี้อันนี้จะบอลเยอะ เห็นไหมครับอันนี้จะบอลเยอะ มีพลอยแดงด้วยนะครับยิ่งสวยยิ่งสุดๆนะพลอยแดงมงคลมหามงคล หนุมาน อันนี้หนุมาน อันนี้ผงสุพรรณพิมพ์ผงสุพรรณ สวยงามนะครับสวยงามสุดนะครับ เห็นไหมครับ สวยจริงๆครับสวยจริงๆสวยที่สุดสวยในซอย สวยจัดประหลัดบอกนะครับนี่พวกนี้อันนี้เคยให้ดูแล้วนะครับไม่เกินกันไม่หนีกันนะครับ พระชุดนี้นะครับสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆนะครับนี่เห็นไหมครับ โอเคนะครับแม้กระทั่งพระสมเด็จ อย่างเงี้ย เริ่มบอกมา มาอีกโทนหนึ่งเห็นไหมครับแต่ว่ามันก็ยังอยู่ใน ในวิธีการนะครับในหลักการนะครับโอเคนะครับ เอาละวันนี้ แม้กระทั่งองค์นี้โอ้องค์นี้ นี่แหละครับเห็นไหม เดี๋ยวก็ค่อยต่อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ ครับนี่ แบบนี้ดูข้างในมันเป็น แร่นะครับเนี่ยผมดูสองอาจจะเป็นพลอยเป็นแร่ครับ ที่อยู่ในองค์ข้างในนะครับ เอาละครับผมวันนี้คง ใช้เวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมี โอกาสมีเวลาก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันใหม่ นะครับ ด้วยเวลาจะเยอะเกินไปนะครับ เอาละก็ขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกด ติดตามกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดกระดิ่ง นะครับให้ด้วยเนาะให้ เพื่อนคนอื่นได้เห็นได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ <coughs> พบกันใหม่นะครับพบกันใหม่เพื่อนๆนะครับ ใน <coughs> ต้องขออภัยในโอกาสต่อๆไปนะครับ ขอบุญญาบารมีแห่งหลวงปู่นะครับคุ้มครองปกปักรักษา ทุกท่านทุกคนนะครับมีความสุขทุกทิวาราตรี นะครับพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ